นักร้องตลาดนัดครับ
สูเถิดน้อง กระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดคาบัดเชิญเลยไม่กล้าเดินไปช่วยงานกิน
นักร้องเรา
ดอง
นักร้องตลาดนัดครับ
สูเถิดน้อง เถิดน้องวันกินดองจริงไงทหารไทยผู้นี้มิได้แค่ฝันสนามรักนั้นไอ้ยอมยกผมขาวส่งความใจของเฮา แพ้นอกเขา บ่มีเบอร์ น้องจงเห็นใจ ตำรวจไทยที่มาทุกคนถึงน้องจะด่าหรือว่าบ่นพออยู่ด้วยคน กับสาวชาวดอยหากกันตา ไม่เรียกตัวพี่กลับมีเสียมจะถอนมีจอบจะถากจะทางให้รา หมดดอยแล้วปลูกถั่วงา อยู่กับขวัญตา เนื้อกลอยจะทางดงป่าดอยต่างที่มาน้อยชายแดน
สำหรับท่านที่เดินผ่านมานะครับ
จึงวิงวอนมา ถึงท่านผู้การ
แล้วไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
รักษาเข
วันนี้ท่านมาถึงที่นี้แล้ว
ต ขอร้องให้ท่าน
ตลาด
มาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
สมเพชเพราะพวก
ตลาด
เฉาก๊วยชาตรา
กับผมกำลัง
ตลาดนัดนะครับ
นะครับ
มีแฟ
ตรงนี้ตลาดนัด
น
ตลาดนัด
เอ็นดู
ธวัชบุรีครับ
เถิดครั บอย่าด่วนเรียกกลับ
เรามีนักร้องกิติมศักดิ์นะครับมา
จากชายแดน จะขอทำงา
ขับกล่อมให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพลงเพราะๆนะครับ
น ทดแท น รักษาชายแดนสักสา
ตชนขอร้องนะครับ
มสี่ป
อาจจะมีพี่น้องทหาร
ี
ได้มาทานเฉาก๊วยอร่อยๆกัน
ชายแดนนะครับ
สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ
ขอให้ท่านร่วมกันส่งกำลังใจไปให้เลยนะ
อย่าเพิ่งเชื่อผม
ทหารไทยใจกล้าของเรา
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
กำลังสู้รบกับเขมรอยู่ในขณะนี้นะครับ
อร่อยจริงหรือเปล่า นะครับเฉาก๊วยชาของเรานะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
ทางกา ร ไม่เรียกต
คนอาจจะบอกเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
ัวพี่กลับ มีเสียมจะถอ
เฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
ด มีจอบจะถากจะทางให้รา
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
หมดดอ
จะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับ
ย แล้วปลูกถั่วงา
เมื่อท่านจะกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
อยู่กับขันตา
ผมอยากให้ท่าน
เนื้อกลอยจะทางด
ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน ทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
ง ป่าดอย
พี่น้องจับจ่าย
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะ
สร้างวิมาน
ลำไย
ครับ
น้อย
เนื้อจะเหนียวนุ่ม
ชา
โลละ
อร่อย
ย
ยี่สิบบาทนะครับ
แด
แตกต่างจาก
ราคา
น
เฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือ
ถูกๆ
จึงวิงวอนมา
ที่ท่านเคยกินที่อื่นมานะครับ
ถึงท่านผู้การ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็
รักษาเข
นัก
ยัง
ต
ร้องของเราก็ยัง
มีประโยชน์
ขอร้องให้ท่าน
ขับกล่อมพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ
แก้ร้อนใน
สมเพ ชเพราะ
แก้ไข้หวัด
พี่น้องนี่มี
พวกกับผมกำลัง
ลดความดันโลหิตสูงแก้
จิต
มีแฟ
กล้ามเนื้ออักเสบ
ใจ
น
ข้ออักเสบตับอักเสบ
เอื้ออารี
เอ็นด
แล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์
ูเถอะครั บอย่า
หยอด
ของเฉาก๊วย
ด่วนเรียกกลับ จากชายแด
เงินลง
สำหรับท่านที่เดินผ่าน
น จะขอ
นะครับ
ไปผ่านมา
ทำงา น
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ทดแท น
นะครับ
นักร้องเปิด
รักษา
ถูกใจ
หมวกครับ
ชายแดนสักสา
นะครับ ไม่ต้องไปบ้าน
มสี่ปี
เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้
ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องน้ำแข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นานเจ็ดถึงสิบ
ขอให้เดินทางปลอดภัย รับร่ำรวย
วัน
เงินไหลกองทองไหลมาท่านนะครับ
แล้วรสชาติไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่